กลับมาที่ กองแกลบดำและกากมากากมันที่เดิมนะครับ หลังจากที่ผมได้ใช้ป้ายไวนิลนะครับ ได้มาคลุมไว้เพื่อที่จะ ไม่ให้ไก่เขี่ยนะครับเราจะได้เก็บเห็ดกินนะครับ เมื่อวานได้เก็บไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ แกงนะครับ ก็ได้กินกันอยู่เป็นเห็ดที่โอเคอยู่นะครับ ไม่ใหญ่ไม่เล็กจนเกินไป นะครับ หลายๆคนก็ถามว่าเหมือนเห็ดฟางไหม มันก็เป็นเห็ดฟางนั่นแหละนะครับนี่ครับ เป็นประมาณนี้ นี่นี่เปิดขึ้นมาเจอแล้วครับโหวันนี้เจออีกแล้ว อืม นี่ครับมันขึ้นแบบนี้เลย นี่เป็นอย่างนี้ครับ นี่ทางนี้ก็ใช่ครับ นี่ยังไม่ได้เก็บ เห็นไหมครับ พอเปิดน้ำใส่ครับ เปิดน้ำใส่แล้วก็ มีความชื้นมันเริ่มขึ้นนะครับ นี่ เห็ดครับผมนี่ทางนี้ นี่ขึ้นแล้ว นี่ครับอืม มันขึ้นกันแบบนี้เลยตะปุ่มตะปำนะครับ ทางนี้เป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเดินดูกันหน่อยครับ ทางนี้ทางนี้ ทางนี้เพิ่งเก็บไปเมื่อวานนะครับ เนี่ยโอ้เจอแล้วครับอือ เปิดเปิดดูหน่อยนี่นี่นี่ นี่ หัวใหญ่ๆเลย นี่ครับ ฝั่งทางด้านนี้ครับ นี่โอ้โห ขึ้นเยอะเลยครับนี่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  ทางนี้โอ้โห นี่ครับ อืมนี่โอ้ นี่ครับโอ้โห นี่ครับอืมขึ้นนี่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 ขึ้นมาเนี่ยโอ้ ไม่น้อยนะครับนี่ถ้าเก็บอีกก็น่าจะได้สักแกงหนึ่งเลยครับนี่ ดูเองแล้วกันครับผม นี่ครับ มันขึ้นกันแบบนี้เลยนะครับนี่ อืม นี่ครับทางนี้ก็นี่มันอัดขึ้นมาแบบนี้เลยนี่ ดันขึ้นมาเลยครับ อืม นี่ครับ ขาวๆข้างล่างเชื้อมันกำลังอู้นะครับเยอะเลยครับ เห็นไหมครับเล็กๆข้างล่าง โอเคเลยนะครับ กว่าที่เราจะ ได้ใช้แกลบดำและกากมันหมดนี่ผมว่า อาหารที่เราจะมีกินเป็นผลพลอยได้จาก ไอ้แกลบดำและกากมันเนี่ยมูลค่ามันจะมากกว่าการที่เราซื้อใหม่นะครับเนี่ย เพราะว่าซื้อมาเพียงแค่ ตันละสามร้อยเอง <laughs> เก็บเห็ดกินนี่ผมว่าอืมไม่น้อยนะครับ ไอ้ฟางคุมๆไว้เดี๋ยวก็จะขึ้นครับโอ้นี่ขึ้นแล้วครับนี่ นี่นี่นี่ตรงนี้นี่ นี่โอ้ นี่นี่นี่ขึ้นแล้วครับนี่ แถวนี้สักพักก็จะขึ้นครับนี่นี่หัวเล็กๆกำลังขึ้น นี่ แถวๆนี้ครับเดี๋ยวก็ขึ้นเลยครับนี่อนาคตไม่ใช่อนาคตวันสองวันเลยครับนี่ เดี๋ยวก็ขึ้นตามมา ฝั่งด้านนู้นก็เช่นกันครับหนูนกำลังมีเชื้อมีอะไรเดินแล้วเชื้อเดินแล้ว ข้างในก็โอ้ยนั่นนะครับขาวๆกำลังขึ้นตะปุ่มตะป่ำเลย โอ้ สุดยอดเลยนะครับ ช่วงนี้ ใครที่ซื้อกากดำและกาก <laughs> แกลบดำและกากมันไปแล้วเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาหน่อยนะครับว่าได้ผลอะไรยังไงแล้วหรือยังแต่ทางนี้เนี่ยเก็บกินเรื่อยๆเลยครับ นี่อันนี้ก็ลอยพวกกิ้งกือมากินครับ นี่นะครับเช้านี้โอเคสวัสดีตอนเช้ากันทุกคนครับผมโอ้เยอะเลยครับทางนี้ด้วย สวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ